ครับผมสวัสดีครับ
นะครับทริปนี้เป็นไงบ้างฮะ
โอเคเลยครับผม
อันนี้
เยี่ยมครับ
ขึ้นชันไหมฮะ
โอ้เยี่ยมเลยโอเคครับ
พี่บอยครับพี่บอยเป็นไงบ้างครับเมื่อกี้ล้ม หงายท้องเลยใช่ไหมฮะกลางมุ้งหรือเปล่า เด็ดนะ นะครับเติ้ลฮารุะ นะครับน้องเน็ตปลาเศร้า
อย่าเพิ่งกินนะครับ
นะครับที่แพร่
เยี่ยม
ไก่หอพระฮะ
กินแน่เราเชเตอร์
ใช้ได้ครับใช้ได้
ให้ไหนก็
ต้องเอาไปเอ็ดก่อนก็กิน
แพ้ไปดิ เฮียโอฮะรถตู้ เป็นไงบ้างทริปนี้
127
มันมาก
นะครับแบงค์ท่ารั้วครับ ง่ายๆครับง่ายๆครับแบงค์ท่ารั้ว ไปแล้ว โอ้โห เปียกมาตัดครับกำกล้องอยู่ จับภาพไว้ครับ มาแล้วครับโอ้รถตู้ครับเอาใจครับมาแล้ว ไปแล้วครับเรียบร้อยครับ
ตองกำ เล่นนิดเดียว เยี่ยม โอเค